ตามนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณ วิลาวัลย์ ในการขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.ว้าว ด้านยกระดับกศน.เป็นกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ในการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน และนำรูปแบบการบริหารจัดการมาประยุกต์ใช้ให้เกิดผลเชิงประจักษ์ ประชาชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำนักงานกศน.จึงได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานเพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนากศน.ตำบล ออกเป็น 5 ด้าน 5D อย่างมีศักยภาพ และเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ กศน.ตำบลเถินบุรี สังกัดกศน.อำเภอเถิน สำนักงานกศน.จังหวัดลำปาง เดิมชื่อ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลเถินบุรี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้อาคารอเนกประสงค์บ้านวังหิน หมู่ที่ 6 ตำบลเถินบุรี อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เป็นที่ทำการแห่งแรก ต่อมาได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลเถินบุรี ให้ได้ใช้อาคารเทศบาลหลังเก่า เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนแห่งใหม่ ซึ่งได้ย้ายมาที่แห่งใหม่เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 จนถึงปัจจุบัน มีบุคลากรเพื่อการบริหารจัดการคือ นางชนทิชา หันนรงค์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเสริมงาม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเถิน นางพัชรินทร์ ปินตาวงศ์ ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอเถิน และนางสาวรัตินุช หนูเครือ เป็นหัวหน้ากศน.ตำบลเถินบุรี มีคณะกรรมการกศน.เห็นชอบแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล โดยได้ดำเนินการตามแผนในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลเถินบุรี ขอนำเสนอผลการดำเนินงานทั้ง 5 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลเถินบุรี มีแผนงาน โครงงานที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย จากการสำรวจความต้องการ และเข้าร่วมเวทีประชาคมในชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อนครูอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่การวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การให้คำปรึกษาและช่วยเหลือผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการเรียนรู้ บันทึกหลังการสอน และการทำวิจัยในชั้นเรียน จากปัญหาที่พบ มีการติดตามผู้เรียน และรายงานการจัดกิจกรรมให้กับผู้บริหาร และหน่วยงานต้นสังกัด ทางไลน์ แฟนเพจ ระบบข้อมูลสารสนเทศ DMIS และรูปแบบเอกสาร ครูกศน.ตำบลเถินบุรี ได้เข้ารับการอบรมพัฒนาตามแผนโครงงาน และงานที่ได้รับมอบหมาย มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ศึกษาค้นคว้าข้อมูลนวัตกรรม เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ จัดหาสื่อที่ทันสมัย ทันเหตุการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้กับกลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชน ครูกศน.ตำบลเถินบุรี มีสมรรถนะที่มีความพร้อมในการส่งเสริมการเรียนรู้ และมีสื่อที่ทันสมัย และสามารถใช้เทคโนโลยีได้เป็นอย่างดี เช่น ห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom การใช้ QR Code และสื่อ Pop-up เป็นต้น มีเทคนิควิธีการ ทักษะกระบวนการในการถ่ายทอดความรู้ ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักศึกษาและประชาชน ให้มีความรู้และความเข้าใจในการส่งเสริมการเรียนรู้ในทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป มีนักศึกษา มี Username และ Password มีการใช้สื่อการเรียนการสอนผ่านโทรทัศน์ เพื่อการศึกษาผ่าน www.etvthai.tv ร้อยละ 100 มีการส่งเสริมนักศึกษาด้านความสามารถคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง และคิดเป็นในการส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้าน ICT การเรียนรู้ด้วยกระบวนการโครงงาน ส่งผลต่อการจัดการศึกษาของนักศึกษากศน.ตำบลเถินบุรี ในการเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 คิดเป็นร้อยละ 94.12 มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ผ่านในระดับดี ร้อยละ 91.30 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 เฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 54.81 ร้อยละของจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ กศน.ตำบลเถินบุรี ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 คิดเป็นร้อยละ 86.50 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 คิดเป็นร้อยละ 92.52 มีอัตราการเพิ่มขึ้น การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นไปตามแผนการจัดกิจกรรม โครงการ มีแบบอย่างที่ดีในการจัดกิจกรรม และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพคือ นางลัดดากันทวงศ์เป็นวิทยากรการถักพรมเช็ดเท้า บ้านหนังสือชุมชนร้านสนธยา หมู่ที่ 12 ตำบลเถินบุรี อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ให้กับประชาชนในบ้านหนังสือชุมชน นางทองสมสูงลอย ผู้ผ่านกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังหินพัฒนา เป็นอาสาสมัครรักการอ่าน และเป็นภูมิปัญญาในการให้ความรู้ของกลุ่มอาชีพทำลูกประคบ และการนวดเพื่อสุขภาพบ้านหนังสือชุมชน ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สถานที่กศน.ตำบลเถินบุรี มีความเหมาะสมในการใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ และให้บริการด้านการศึกษาแก่ประชาชน และมีสื่อประเภทต่างๆของกศน.ตำบล กศน.ตำบลเถินบุรีจัดปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก ให้มีความสะอาดตา ปลอดภัยมีชีวิตชีวา มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตามหลัก 5 ส สะสาง สะอาด สะดวก สุขลักษณะ สร้างนิสัย เป็นที่สะดุดตาของผู้มาใช้บริการ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชน มีผู้มาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง มีจุดเช็คอินที่น่าสนใจ และเอื้อต่อการให้บริการแก่นักศึกษาและประชาชน มีมุมการเรียนรู้ 4 การเรียนรู้สำหรับผู้รับบริการ และมีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันดังนี้ข้อมูลด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลภูมิปัญญาและแหล่งเรียนรู้ ข้อมูลการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ข้อมูลบุคลากรกศน.ตำบลเถินบุรี กศน. อำเภอเถิน ข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบลเถินบุรี ข้อมูลอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ข้อมูลสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ QR Code มีการแสดงเอกลักษณ์ สถานศึกษาพอเพียง และอัตลักษณ์ คุณธรรมนำวิชาพัฒนาตนของกศน.ตำบลเถินบุรี ตามบริบทของพื้นที่อย่างชัดเจน และเป็นแนวทางสู่การนำไปปฏิบัติของนักศึกษาอย่างชัดเจน ส่งผลให้ได้รับความพึงพอใจของผู้รับบริการอยู่ในระดับดีมาก กศน.ตำบลเถินบุรี มีจำนวนผู้รับบริการเพิ่มขึ้น ในการใช้บริการด้านสถานที่ บริการห้องสมุดสำหรับชาวตลาด การให้บริการอินเทอร์เน็ต และการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ จากหน่วยงานเดียวกัน และหน่วยงานอื่นในพื้นที่ เช่น โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเถินบุรี กลุ่มอสม.และเงินคูณเงินล้าน เป็นต้น ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Innovation กศน.ตำบลเถินบุรี ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการครบทุกกิจกรรม ตามแผนงาน โครงการ ตามคำรับรองในระบบ DMIS และแผนปฏิบัติการประจำปี 2564 แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด จัดกิจกรรมสอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการ และรองรับการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ เช่น การเรียนรู้ระบบออนไลน์ Google Classroom Google Sheets Google Form เป็นต้น ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของกศน.ตำบลเถินบุรี มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรม แต่ละพื้นที่ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลเชิงประจักษ์โดดเด่นดังนี้ ระดับจังหวัด เกียรติบัตร มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET สูงสุดระดับจังหวัด สาระความรู้พื้นฐาน ระดับประถมศึกษา เกียรติบัตร มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET สูงสุดระดับจังหวัด สาระทักษะการพัฒนาสังคม ระดับประถมศึกษา เกียรติบัตร มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET สูงสุดระดับจังหวัด สาระการประกอบอาชีพ ระดับประถมศึกษา ระดับอำเภอ นางศิริรัตน์ สูงลอย นักศึกษาระดับประถมศึกษา ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้มีผลการเรียน เกรดเฉลี่ยสูงสุด ระดับอำเภอ ภาคเรียนที่ 1 พุทธศักราช 2563 นางสาวสนธยาเครือคำอ้าย นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้มีผลการเรียนเกรดเฉลี่ยสูงสุด ระดับอำเภอ ภาคเรียนที่ 1 พุทธศักราช 2563 นางชนัญญาปาลาลา นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้มีผลการเรียนเกรดเฉลี่ยสูงสุด ระดับอำเภอ ภาคเรียนที่ 1 พุทธศักราช 2563 ทำให้กลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการที่เข้าร่วมกิจกรรม มีทักษะการเรียนรู้ สามารถคิดแก้ปัญหา และวางแผนการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม กลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการที่เข้าร่วมกิจกรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น กลุ่มการปลูกผักปลอดสารพิษ บ้านวังหิน ตำบลเถินบุรี อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ที่เป็น Best Practice ผลงานที่โดดเด่นที่กศน.ตำบลเถินบุรี ได้เข้าไปจัดและส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้จนประสบความสำเร็จ เป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาดูงาน และเป็นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ และเป็นชุมชนต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ต่อชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ครูกศน.ตำบลเถินบุรี มีการประสานงานและเข้าร่วมประชุมจัดทำแผน ร่วมกับเครือข่าย และคณะกรรมการกศน.ตำบล โดยมีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีอาสาสมัครกศน.และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่ร่วมส่งเสริมการสนับสนุนการเรียนรู้ในพื้นที่อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ ประกอบด้วย 1. อาสาสมัครรักการอ่าน 2. อาสาสมัครกศน.ตำบล 3. คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบลเถินบุรี 4. คณะกรรมการสถานศึกษากศน.ตำบลเถินบุรี 5. คณะกรรมการองค์กรนักศึกษา มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงและความร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในพื้นที่ตำบลเถินบุรี โดยการมีส่วนร่วมในการวางแผน การจัดกิจกรรม การนิเทศติดตาม และการนำผลการดำเนินงานมาพัฒนา หรือปรับปรุงให้เอื้อต่อกลุ่มเป้าหมาย และเป็นประโยชน์ต่อกัน เช่น การจัดส่งเสริมและศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนกับแหล่งเรียนรู้ในชุมชน การส่งเสริมการเรียนรู้อาสาสมัครกศน. ครูกศน.ตำบลเถินบุรี เข้าร่วมเป็นวิทยากร หรือคณะกรรมการตัดสินผลงานของเครือข่ายเป็นต้น กศน.ตำบลเถินบุรี ได้รับการนิเทศติดตามจากคณะกรรมการนิเทศภายใน คือผู้บริหารและคณะกรรมการนิเทศกศน.อำเภอ การนิเทศจากภาคีเครือข่าย เช่น ประธานโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเถินบุรี ผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังหินพัฒนา เทศบาลตำบลเถินบุรี เป็นต้น จากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย กศน.ตำบลเถินบุรี มีภาคีเครือข่ายได้รับเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนจากการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศน.ตำบลเถินบุรี จากกศน.อำเภอเถิน ประจำปีพุทธศักราช 2563 ดังนี้ 1. เกียรติบัตรการจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนดีเด่น ร้านสนธยา หมู่ที่ 12 ตำบลเถินบุรี 2. เกียรติบัตรภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ได้แก่ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเถินบุรี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนบ้านวังหินพัฒนา ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลเถินบุรี ได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกับนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการจัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ รูปแบบโครงงาน สู่การนำไปใช้ได้จริง โดยสำรวจจากวัสดุในท้องถิ่น และข้อมูลพื้นฐานบริบทด้านอาชีพของตำบลเถินบุรี โดยการออกแบบแผนการเรียน และจัดทำปฏิทินการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เพื่อให้มีความสอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน ให้เกิดเป็นนวัตกรรมที่สามารถเป็นประโยชน์ต่อชุมชน จึงได้จัดทำนวัตกรรมเรื่องการปลูกพืชแบบอควาโปนิก หรือการปลูกพืชควบคู่กับการเลี้ยงปลา โดยการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างพืชกับปลา กศน.ตำบลเถินบุรีได้สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียน และทดลองจากการวิเคราะห์ การคิดค้น และประยุกต์หลักการทำงานให้เกิด อีกทั้งได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นที่พึงพอใจของชุมชนที่นักศึกษาได้นำไปทดลอง โดยกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษบ้านวังหิน ได้ทดลองนำไปทำและใช้ในครอบครัว ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี เป็นทางเลือกวิถี หนึ่งที่สอดคล้องกับบริบทของตำบล ที่มีผู้สนใจในการปลูกผักแบบไร้ดิน และสามารถนำไปใช้ในการเลี้ยงปลาได้อีกทางหนึ่งด้วย และจากการประเมินทำให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนา หรือต่อยอดให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น